สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐม มีต้นไม้สวยงามที่น่าเก็บน่าสะสมอีกชนิดหนึ่ง มานำเสนอทุกท่านนะครับ จะเป็นต้นอะไรไปรับชมกันได้เลยครับ ต้นไม้ที่ผมนำมาเสนอวันนี้อยู่ในสกุล dieffenbachia ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ dieffenbachia maculata exotica ชื่อไทยคือต้นแผ่บารมี ลักษณะโดดเด่นของเขาก็คือรูปใบคล้ายๆรูปหอกเรียวยาว ปลายใบชี้ขึ้นบนท้องฟ้า พื้นใบมีสีเขียวเหลืองทอง หรือสีเขียวอ่อน แล้วก็มีสีเขียวเข้มกระจายทั่วใบโดยเฉพาะขอบใบ กระดูกใบของเขาสีเขียวอ่อน เส้นใบสีขาว ส่วนลำต้นของเขามีสีเขียวเข้ม ก้านใบแล้วก็กาบ มีสีเขียวอ่อน เป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์ทางด้านเป็นไม้ประดับ สามารถเติบโตได้ดีทั้งปลูกในสวน แล้วก็ปลูกในบ้าน เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดรำไรทนร่มได้ดี สามารถอยู่ในแสงน้อยโดยไม่มีปัญหามากนัก ในอดีตเคยได้รับความนิยมมาก แต่ปัจจุบันต้นไม้ชนิดนี้เหลือจำนวนน้อยแล้วเหลือไม่กี่สายพันธุ์ ถ้าใครตามหาต้น dieffenbachia maculata exotica หรือต้นแผ่บารมีต้นนี้ ก็ติดต่อมาทางสวนเราได้นะครับ เราพอมีแบ่งให้ทุกท่านไปปลูก ไปประดับในบ้านท่านได้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา ทาง ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้สวยจริงๆ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบเก็บสะสมได้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มขนาดกลางไม่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับประดับหน้าบ้านในบ้านได้สบายๆ เลี้ยงดูแลง่าย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ต้นไม้ที่นำเสนอวันนี้ ถ้าใครสนใจต้นไม้ชนิดนี้นำไปปลูก ทางสวนเรามีแบ่งปันนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด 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 หก หนึ่ง สี่ เก้า สอง นะครับ สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐม จะมีต้นไม้มานำเสนอทุกท่าน ขอให้ทุกท่านติดตามชมนะครับ สวัสดีครับผม